วันนี้เรามีข่าวสำคัญจากวงการซูเปอร์คาร์ระดับโลกครับ บริษัท Gordon Murray Special Vehicles หรือ จี เอ็ม เอส วี ได้เผยโฉมรถรุ่นแรกในประวัติศาสตร์ ภายใต้ชื่อ Gordon Murray S วัน แอล เอ็ม คำว่า เอส วัน ย่อมาจาก Special One เกิดจากแรงบันดาลใจของลูกค้า และชัยชนะในตำนานของศาสตราจารย์ Gordon Murray ในรายการแข่งเลอมังส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมอร์เร่กล่าวย้ำว่า เขาเชื่อในการออกแบบที่ไร้กาลเวลา ไม่ใช่การสร้างรถที่หวือหวาจนเสียสมดุลความงามและสัดส่วน และผลลัพธ์ก็คือ รถคันนี้ที่มีความงดงามและทรงพลัง ด้านการออกแบบ ตัวรถมาพร้อมหลังคาที่เตี้ยลง ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา ติดตั้งชุดแอโรไดนามิกเต็มรูปแบบ ทั้งสปลิตเตอร์ด้านหน้า ดิฟฟิวเซอร์ด้านหลัง และสปอยเลอร์ สอง ชั้น เพื่อสร้างแรงกดสูงสุด หัวใจสำคัญอยู่ที่เครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด สี่จุดสาม ลิตร ให้พละกำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้า สามารถลากรอบสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เสียงคำรามส่งผ่านท่อไอเสียอินโคเนล ที่หุ้มฉนวนกันความร้อนด้วยทองคำแท้ สิบแปด กะรัต ระบบเกียร์ธรรมดาถูกปรับแต่งใหม่จากรุ่น ที จุด ห้าศูนย์ เอส ตอบสนองรวดเร็วและกระชับ ช่วงล่างได้รับการออกแบบเฉพาะรุ่น ให้การขับที่เฉียบคมและมั่นใจ ด้านในห้องโดยสาร วางตำแหน่งที่นั่งคนขับไว้ตรงกลาง ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินเครื่องบินขับไล่ ตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมและโครงสร้างมินิมอล สะท้อนแนวคิดที่ว่า วิศวกรรมคืองานศิลป์ สุดท้าย รถรุ่นนี้จะถูกผลิตเพียง ห้า คันเท่านั้น เป็นรถที่สามารถวิ่งบนถนนได้จริง และจะเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบหก ราคายังไม่เปิดเผย แต่คาดว่าอยู่ในระดับสูงสุดของตลาดซูเปอร์คาร์ นี่คือ Gordon Murray S วัน แอล เอ็ม ซูเปอร์คาร์ที่รวมเอาความงาม ศิลปะและสมรรถนะขั้นสุดไว้ในคันเดียว ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดสรุปข่าวประจำวันครับ